วิตช์นี่ปุ๊บ ไฟก็ขึ้นปกติครับ เนี่ย เปิดสวิตช์มา แต่ว่าเรือนไมล์เนี่ยไม่ทำงาน แล้วก็ปั๊มติ๊กไม่ทำงานด้วย ไม่มีเสียงปั๊มติ๊กทำงาน สวิตช์อะไรเนี่ยพวกนี้ครับ ใช้งานไม่ได้เลย ไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยใช้งานไม่ได้เลย ก็จะมาดูฟิวส์ใต้เบาะใช่ไหมครับ มันก็จะมีเนี่ยครับ ฟิวส์ตัวแรกเขาก็จะมีบอก turn start off meter เนี่ยครับ ก็จะเป็นพวกสวิตช์ไฟแล้วก็ไฟหน้าแล้วก็พวกมิเตอร์ก็เป็นพวกเรือนไมล์แล้วนะครับ ดึงออกมาเช็ค เฮ้ย ฟิวส์ไม่ขาด ฟิวส์ไม่ขาด อ่าสวัสดีเพื่อนครับ ก็คลิปนี้พามาดู pcx ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นี่คันนี้เลย ก็คันนี้มีอาการรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้ได้ ปกติมีไฟครับ แต่ว่าเวลาเปิดสวิตช์มาเนี่ย ไฟเรือนไมล์เนี่ยครับไม่ขึ้น ไฟเบรก ไฟหน้าเนี่ยครับ ไฟท้ายไม่ขึ้นเลย แล้วก็พวกสวิตช์เนี่ยครับใช้ไม่ได้ อ่า แต่ว่าคันนี้ผมได้ปรับแก้ไขไปเรียบร้อยนะครับ นี่ใช้ได้แล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะพามาดูอาการครับว่าคันนี้นะครับเกิดจากสาเหตุอะไร ก็ที่เช็คเบื้องต้นไปมีสวิตช์นี่นะครับ ใช้ได้ไฟขึ้นปกติ อ่า ปกติโดยทั่วไปเลยนะครับ เราก็จะมาดูฟิวส์ใต้เบาะใช่ไหมครับ อ่า ฟิวส์ใต้เบาะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะมี อ่า นี่ฝาปิดกล่องฟิวส์ มันก็จะมีเนี่ยครับ ฟิวส์ตัวแรกเขาก็จะมีบอก turn start off meter เนี่ยครับ ก็จะเป็นพวกสวิตช์ไฟแล้วก็ไฟหน้าแล้วก็พวกมิเตอร์ก็เป็นพวกเรือนไมล์เลยนะครับ ก็จะมาเช็คฟิวส์พอดีผมเช็คฟิวส์มา ตัวแรกนี้นะครับ ดูตามตาราง ฝาปิดกล่องฟิวส์ได้เลยครับ ตัวแรกนี่ผมก็เช็คดึงออกมาเช็ค เฮ้ย ฟิวส์ไม่ขาด ฟิวส์ไม่ขาด ทีนี้ทำไงแล้วผมก็เช็คไปเช็คมา ผมเพิ่งเคยเจอคันนี้คันแรกนะครับ เช็คไปเช็คมา กดสวิตช์นี่ปุ๊บ ไฟก็ขึ้นปกติครับ เนี่ย เปิดสวิตช์มา แต่ว่าเรือนไมล์เนี่ยไม่ทำงาน แล้วก็ปั๊มติ๊กไม่ทำงานด้วย ไม่มีเสียงปั๊มติ๊กทำงาน สวิตช์อะไรเนี่ยพวกนี้ครับ ใช้งานไม่ได้เลย ไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยใช้งานไม่ได้เลย ทีนี้ผมก็เปิดไปเปิดมา ก็เอะใจรู้สึกว่าไฟแบตเตอรี่เนี่ยมันอ่อนๆ ผมก็เลยครับทำการถอดแบตเตอรี่นะครับ ไปชาร์จ แต่ฟิวส์ทุกตัวนะผมเช็คหมดแล้วนะครับ ไม่มีตัวไหนขาดเลย อ่า ก็เลยถอดแบตเตอรี่นะครับตัวเนี้ย ไปชาร์จ พอไปชาร์จ อ่า เอากลับมา เอากลับมาใส่ ก็ปรากฏว่าใช้ได้ปกติเลยครับ
Wow.
เออ คันนี้คันแรกเหมือนกันที่ที่ผมเคยเจอนะครับ เพื่อนๆช่างอาจจะหลายๆคนก็อาจจะเคยเจอและอาจจะเคยรู้แล้ว แต่ว่าสำหรับผมนี่ไม่เคยเจอเลยนะครับ แบตเตอรี่อ่อน อันนี้ผมชาร์จมาคันนี้เสร็จประมาณสองวันแล้วนะครับ เอ่อ แบตก็ไม่เสื่อมนะครับ เนี่ยจอดมาพักมาสองวันแล้วแบตไม่เสื่อม ตอนนี้ปกติแล้วครับ สตาร์ทได้ปกติเลย เดี๋ยวลองสตาร์ทเพื่อนๆดูเนี่ยครับ อาการนี้ครับ ผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่อ่อน อ่า เปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ มีไฟขึ้นปกติเลยนะ มัน มันคล้ายๆอาการฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับ ปกติแล้วที่ผมเคยเจอนะครับ ไฟฟิวส์ตัวแรกเนี่ยจะขาด เนี่ย ฟิวส์ตัวแรก สิบ แอมป์ตัวนี้ครับ เนี่ย turn stop meter เนี่ยครับ ปกติจะขาด ผมเจอบ่อยมากเลยปีนี้ พอขาดแล้วก็อาการเหมือนกันเลยครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้ได้ เนี่ยกดปุ๊บ มีไฟขึ้นครับ แล้วก็ถ้าเปิด เปิดสวิตช์ไปทาง on เนี่ย เอ่อ หน้าไมล์เนี่ยครับจะไม่ติด แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะไม่ติด ไฟท้ายก็ไม่ติดเหมือนกัน นั่นแหละครับ เป็น เป็นที่ฟิวส์เนี่ยแหละครับ ขาด แต่ว่าอันนี้เป็น เป็นเคสแรกเลย ที่ผมเจอแบตเตอรี่อ่อน มันไม่หมดนะครับ มันอ่อน ไฟตัวนี้ขึ้น เออ แต่ว่าที่ ที่แปลกไปจากฟิวส์ขาดก็คือ อ่า ปกติฟิวส์ขาดเนี่ย เวลาเปิดสวิตช์ไปทาง on เนี่ย เอ่อ ปั๊มติ๊กจะทำงานนะครับ แต่อันเนี้ยปั๊มติ๊กไม่ทำงานเลย เปิดปุ๊บ เปิด on เนี่ย ไฟนี่ก็ไม่ขึ้น ปั๊มติ๊กก็ไม่ทำงาน ก็เลยเอะใจครับ ก็เลยลองไปชาร์จดู อ่า นี่มีอาการร่วมด้วยก็คือ เนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไฟลูกกุญแจครับกระพริบห้าครั้ง แสดงว่า อ่า ถ่านรีโมทตัวนี้ on แล้วครับ ถ้าเกิดว่ารถเพื่อนๆมีอาการนี้ก็ลองไปเปลี่ยนถ่านรีโมทดูครับ อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แปลกสำหรับผมครับ ก็เผื่อเพื่อนๆ อ่า กำลังเจอประสบเจอปัญหานี้อยู่ครับ เพื่อ เพื่อจะได้เป็นแนวทางครับในการแก้ไข ก็คลิปนี้ครับ ฝากเพื่อนๆไว้ที่นี้ครับ ก็ อ่า มาแชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟังเฉยๆครับ ว่าแบตเตอรี่อ่อนครับ ก็มีอาการนี้เช่นเดียวครับ เช่นเดียวกับฟิวส์ขาดเลย ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ก็คลิปนี้ ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ